จากความสวยงามของชิงของสู่ย้ายใจแฟชั่นหลายเทมที่อยากคอนเนคกับคุณให้คุณได้เป็นเจ้าของในแบบที่คุณชอบไม่แค่นั้นเพราะเป็นกระเป๋าที่มากกว่าสวยงามเราจะพาคุณไปสัมผัสกับความออริจินอลตั้งแต่วัตถุดิบไปจนถึงกระบวนการผลิตเข้าถึงกับธรรมชาติที่เชียงของที่เป็นแรงบันดาลใจในแต่ละคอลเล c ชั่น รู้จักกับวัฒนธรรมภูมิปัญญาหลายถอผ้าที่ดูเรียบง่ายแต่ซับซ้อนทุกส่งต่อมารุ่นสู่รุ่นฉ่นชมกับความประณีตการตัดเย็บที่เก็บทุกรายละเอียดได้ผูกพันกับแม่หญิงที่เชียงของเพราะทุกขั้นตอนทุกเรื่องราวจะถูกเล่าผ่านแม่หญิงให้คุณคุงจะไม่ได้แค่กระเป๋าหนึ่งใบ ใหญ่ใจจะเชื่อมคุณไปสู่ความภูมิใจของชาวเชียงของจังหวัดชียงรายกรุ่มไทยชวนคุณร่วมสรรสายกับชุมชนชียงของจังหวัดเชียงรายสนับสนุนชุมชนได้ทุกคอเลกชันผ่านทางแฟนเพจใหญ่ใจกรุ่มไทยร่วมพัฒนาชุมชนสู่ความยั่งยืนกรุ่มไทยรักชุมชน